ไก่ยี่หร่าสองจานเนี่ยเผ็ดเผ็ดทั้งนั้นกินกันตอน 3 ทุ่มอ่ะ
ไก่ยี่ คุณยังไม่ได้กินเลย
ได้เมนูเดียว
สะอึกละ
ใจดื่มน้ำ
นะ <laughs> อยู่ๆก็สะอึก ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ
ทำไมหน้าผมดูแดงๆดึกๆแดงๆ
ตอนนี้ดูนาฬิกาเดินไหมคะไม่เดิน
นาฬิกาไม่เดินครับมีขอมีเดินครับแต่ว่าน่าจะประมาณเดี๋ยวดูแล้วกี่โมงกันแน่เดี๋ยวนะ
เกือบ3 ทุ่มไหม
21:14 น.นะ
3 ทุ่ม 14 นาทีนะคะเรามาที่เมืองกาญจนบุรีนะคะ
3 ทุ่ม เพิ่งจะเดินทางมาถึงครับ
ทีนี้เรามาถึง 3 ทุ่มเนี่ย
ยังหาที่พักก่อนครับ
เราจะ ทำอะไรก่อนเนาะ
หิวข้าวสิครับหิวข้าวครับ
อุ้ยตาย 3 ทุ่มนี้ยังหิวข้าวอีกเหรอคะ
หิวสิครับยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยครับ
อันนี้คือจะลงเหรอคะถึงแล้วเหรอ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะลงทานข้าวกันตอน3 ทุ่มนะคะคุณกำภู
อ๋อข้าวต้มหัวนา
เป็นข้าวต้มนะ
รถเยอะรถเยอะ
รถเยอะไหม
รถเยอะน่าจะถูกอะของถูก
โอ้ยรถเยอะของถูกเหรอ ไปรีบรีบเลยรีบเลยรถเยอะรถเยอะ
คนละรถ
สั่งอะไรบ้างคะ
ไก่รวนปลาร้าครับ
อุ้ยตาย กินปลาร้าไม่เป็นนะคะ
ดัดจริต
มาแล้วจานแรกอันนี้เมนูอะไรคะคุณกำภูคะ
เขาว่าหมูกรอบกะปินะเอาหมูกรอบมาผัด
แปลกดีเนาะ
กะปิแต่ว่าสไตล์ของอาหารเมืองกาญจน์พริกแกง
พริกเยอะมาก
ใช่พริกแกงเขา อันนี้อะไร
จานที่สองไก่ยี่หร่า
ไก่ยี่หร่า
สองจานเนี่ยเผ็ดเผ็ดทั้งนั้นเลยอ่ะ กินกันตอน 3 ทุ่มอ่ะ
คุณยังไม่ได้กินเลย คุณยังไม่กินเลยคุณบอกเผ็ดแล้ว
มันรสชาติมันแบบ
ทำไมเป็นยังไงคุณรัชนี
อันนี้คือ ไก่รวนเค็มนะคะ
ไก่รวนเค็ม
อันนี้คือ
อันนี้ยำถั่วลิสง
ว้าว
ทอด ยำถั่วลิสงทอด
สี่จาน
อาหาร อันนี้อาหารสิงโต
สงสัยเราจะกินได้แค่ถั่วลิสงทอด
ยี่หร่าเลย
โอ้โห โอ้โห
ยี่หร่านี่น่าจะร้อนแรง
มันยังไงคะคุณคะไม่รอให้ครบเหรอคะกินเลยเหรอ
ไม่ร้อยครบ
ไม่รอแล้วครับ
ไม่รอให้ครบกันเหรอคะ
ไม่ครบแล้วตอนนี้เลิกคบกัน
อันนี้โทรศัพท์ใครคะ
เลิกคบกันแป๊บนึง
อ่ะลุยเลยค่ะ
เนี่ยไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังเรื่อง
พริกแกงเมืองกาญจน์นี่ไม่ผิดหวังจริงนะเขามีสูตรของเขาจริงนะ
จริงเหรอ จริงเหรอ
ร้านไหนก็แล้วแต่ดูเนี่ยพริกแกงเขาเนี่ย
คนชอบกินเผ็ดอ่ะก็จะชอบ
โอ้โหชอบมากพริกแกงเมืองกาญจน์เขาเนี่ย นี่คือ พี่ว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองกาญจน์แท้โดยแท้นะ
วิซอฟต์พาวเวอร์พะนะ
ใช่ซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองกาญจน์ก็คืออาหารเมืองกาญจน์ครับ
ว่าวปานนายกได้ป่ะนี่
เป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆเพราะว่าพริกแกงสไตล์นี้ มันไม่ได้มีที่จังหวัดอื่นนะ
มันไม่เหมือนแกงใต้ใช่ไหมมันคนละอันเลยใช่ไหม
คนละแบบคนละแบบคนละแบบเลย
พริกแกงเมืองกาญจน์กับพริกแกงเมืองใต้ไม่เหมือนกันนะ
เขา ผมว่าเขาเป็นซอฟต์พาวเวอร์เลยนะ
กินไก่รวนเค็ม
พี่รักครับมันมีต้มๆด้วยนะพี่จะไปดูไหม
ไม่เป็นไรกินกับเพื่อนไปก่อน
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวบอกแม่งพากูมากินแต่ของ
พกเงินมาเยอะ
เอาวางที่ไหนวะ
วางตักนี่แหละค่ะเดี๋ยวหาย <laughs> ลืมกดตังมา
เป็นทนาย
ร้านนี้เขาไม่รับโอนด้วยนะ
ไม่เป็นไรแต่ผมเดี๋ยวไปกด ATM ได้ โอ้ วางได้ไหม พี่น้ำใสพี่น้ำใส
เผ็ด
เผ็ดนะ
อะไร
โอ้ยเผ็ด
เผ็ดอะไร
กบอ่ะ
โอ้ยยังไม่มีกบมาเลยเนี่ย
อันนี้อะไร
ไก่
ไก่เหรอโอ้เผ็ดมาก
ไก่ยี่หร่า
ไก่ยี่หร่าแสบแสบไปหมดเลย
เครื่องสมุนไพรหมดเลย
พี่
ทำไมคนเมืองกาญจน์ต้องกินเผ็ดนะ
ว่าเผ็ดน้อยมากนะ
สำหรับคอเราแล้ว
สำหรับพี่นะจริงๆไม่ได้เวอร์คือยังเผ็ดน้อย
ตอนเคี้ยวอะไร ระวังฟันหักนะเคี้ยวกระดูกไก่
เขาชอบ
อ้าว Happy Birthday
ไม่ใช่เค้ก อันนี้เป็นหม้อไฟนะคะเป็นหม้อไฟหม้อแรก
เพิ่งไปชุมเพลิง
เราเห็นป้ายอะไรวะเดี๋ยวนะเอาใหม่ โอ้โหเมื่อกี้ใครจุดไฟ Happy Birthday
หายแล้ว
นี่ต้มยำอะไรนะคะ
ปลาคัง น้ำใส
ว้าว ปลาคังน้ำใส
ต้มปลาคังน้ำใส
โอ้ย โอ้ดีมากมาย อย่าตักอย่างนี้สิตักใส่ถ้วย
ตาย
<laughs> แต่อย่างนั้นไม่ได้กินนะแจ็คแจ็คต้องตักใส่ถ้วย
ดูนี่เขาสับกบละเอียดยิบ
ไหน
นี่ไง
อุ้ยอันนี้
กะเพรากบ
กะเพรากบเหรอคะ
กะเพรากบ
เผ็ดบอกเฮ้
สไตล์เมืองกาญจน์จ้ะ
เดี๋ยวก่อนที่จะกินร้อนเรากินเผ็ดก่อนนะคะ โหไม่เช่นนั้นเราก็จะไม่มีปากหรือว่าลิ้นที่จะไปกินโอ้ย
ขากล้องคุณมันกินพื้นที่มาก
ไหนล่ะถ้วยกว่า <laughs> หาถ้วยไม่เจอ โอ้ย ดูความเป็นข้าวต้มแล้วแบบกินกับเผ็ดๆร้อนๆนะคะ <laughs> จินตนาการเอาเองนะคะ
มันไม่ได้เผ็ดเลยคุณรัชนียังไม่เผ็ดเลย สำหรับพี่นะ
ยังไงนะเผ็ดไหมคะ
ถ้าคะแนนความเผ็ด10คะแนนพี่ให้3คะแนน สำหรับพี่อ่ะ
เพื่อนๆว่าไงคะเพื่อนๆโหดหมายถึง
โหดมากโหดมาก แต่ว่าต้องเผ็ดจัดเลยนะถึงจะเต็ม10ได้ กินพริกเลยพี่
<laughs> พริกบางชนิด
มาม่ามาเลย
พริกบางพันยังไม่เผ็ดสำหรับพี่เลยนะ ต้องพริกขี้หนูเท่านั้นนะ
พี่เนี่ยเป็นคนพันธุ์ไหนคะทำไมพี่กินเผ็ดขนาดนี้คะ
พันเตี้ยมั้ง
<laughs> อันนี้คือ ไก่
ไก่
ยี่หร่า
ยี่หร่า เฉยๆ ความเผ็ดก็ประมาณ3คะแนน3แต้ม
กินกับข้าวต้มร้อนๆด้วย
อืม
ดูค่ะแต่ละอย่างเป็นข้าวต้มรสจัดนะคะ ข้าวต้มรสจัดเมืองกาญจ้าข้าวต้มรสจัดจ้า
ความหมายของพี่โจ้หมายถึงเผ็ดมันต้องกลมกล่อมด้วยนะไม่ใช่เผ็ดแบบ
เผ็ดโดดใช่ไหมแต่เขาเป็นไงของเขาเป็นไง
ใช่ใช่ใช่มันต้อง
ใช่
กลมกล่อมไหม
กลมกล่อม
ก็กลมกล่อมแล้วก็คือความเขาอร่อยเลยนะ ถ้าถามว่าเขาอร่อยไหมอร่อยเลย
หรือว่าอร่อยเลยใช่ไหม
ใช่เพียง
ชอบใช่ไหมเมืองกาญชอบใช่ไหม
ชอบ
เต็ม10ไม่หัก
ผมถ้าเป็นชอบถ้าอาหารเต็ม10ไม่หักครับ อาหารเขาอร่อย ชอบสไตล์
อร่อยแต่ว่าแอบเผ็ด ปากคังพอได้นะ ไหนบอกน้ำใสมันข้นๆนะ
อันนี้ไม่ข้นนะใส
เหรอ โอ้ยเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดมากเลยอ่ะ โอ้ยอร่อย ซุปปลาคังเขาเรียกอะไรนะต้มยำใช่ไหม
ต้มยำพี่
มันถึงเครื่องสมุนไพรมาก
เออแต่กินได้ไม่เผ็ดไม่เผ็ดและอร่อยด้วยนะแต่มีความรู้สึก ซ่าๆเนาะเหมือนกับเขาใส่ยี่หร่าใส่อะไรกะเพราใช่ไหม
ใช่ เครื่องเทศเขาเยอะดีดูสิ
เฮ้ยแนะนำเลย
เวลาเขาใส่นะ
ต้มยำอร่อย
เขาใส่พริกทงพริกไทยใส่ สารพัดเนี่ยใบกะเพราก็ใส่มาเป็นใบๆเลยนะฮะ
เกิดอาการสะอึก
เออเหรอ
อืม
ควันบุหรี่มาเนี่ย
เอาเลย
อยู่ๆก็สะอึก
เอาเลยอ่ะ
นะ
ก็มีบ้างถ้าเผ็ดมาก
อืมเออเราไม่เคยกินข้าวต้มแล้วสะอึกเลยนะ
แสดงว่า
เนี่ย
โดนพริกเข้าไป
เออสะอึก
เอาเปลี่ยนสักหามาเบาๆมาสักเมนูจะดีไหมครับคุณพี่
ดื่มน้ำ
ดื่มน้ำไปหมดไปแก้วหนึ่งละ
กั้นหายใจดื่มน้ำ
นะ <laughs> อุ้ย อยู่ๆก็สะอึก
อืม
เฮ้ยแปลกกั้นหายใจสะอึกกั้นหายใจใช่ไหม เออหายกั้นหายใจ หายละ
ชอบแก๊สอะไรอย่างเงี้ย
โหไม่น่าเชื่อเนาะ ความเผ็ดทำให้เราสะอึกได้นะ เออแล้วอะไรที่ทำให้เราสำลักได้อีกเผ็ดเนี่ยก็สำลักได้นะ
อืม
ความสุขอะไรน้ำตาไหลอะ
ความสุขทำให้สำลัก
น้องออนบอกความสุขทำให้สำลัก
สำลักความสุข
เหรอ เคยไหมเคยเจอไหมเคยสำลักความสุขบ้างไหม
สำลักความสุข
เหรอ ออนสำลักความสุขประจำโอ้ยน่ารักดีเนาะ
เป็นคนที่ไม่เก็บความทุกข์มาไว้กับตัว
เขาเรียกว่า
เอาความสุขใส่ตัวให้เยอะ
คนสุขง่ายทุกข์ยาก
ๆ
สุขให้ง่ายทุกข์ให้ยากสุขง่ายทุกข์ยาก
เดี๋ยวฉันจะฟังธรรมะแล้วนะ
นอน
เรื่องราวเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวนะอ่ะเรื่องราวเป็นยังไงนะคะหลวงพี่
เอา คนเราถ้าเราสุขง่ายมันก็จะสำลักความสุขได้
อ่า
หลายๆครั้ง
อืม
ในแต่ละวัน
อ่าฮะ
ถ้าเราเป็นคนสุขยากมันก็จะไม่มีโอกาสได้สำลักความสุขเลย แต่ก็พี่ก็มีความสุขประมาณหนึ่งนะแต่สำลักนี่ยังไม่เคยเหมือนกันนะ
<laughs>
อาการสำลักความสุขเป็นไง นี่เหรอ เงี้ยเหรอ
อันนั้นสะอึกค่ะพี่
เหรอ
สงสัยโดนกบเข้าไป
เพื่อความสุขนะคะ เพื่อความสุขที่จะไม่ต้องสำลักเรากินไก่รวนเค็มแล้วกันนะคะไม่มีพริกดีค่ะ
หรือได้เมนูเดียว
อืม
สั่งยำให้ก็
เผ็ดอีกยำเผ็ดแน่นอน
แต่ไก่เขาอร่อยนะ
ถ้ามีรสชาติอะไม่ต้องเผ็ดอะ
น่ะ ไก่รวนเค็มอร่อย เดี๋ยวต้องให้คุณเพชรลาเขาทำให้กินหน่อยนะฮะ อันนี้ว่าช่างสำราญดีกว่า ไก่รวนเค็มเนี่ย อืม
จะไปงานคอนเสิร์ตต้องให้แกทำ
อืม
พี่เข้าอีกไหม สักทีไหม แก้เผ็ดแก้เผ็ด
น้ำมูกไหลอัตโนมัติ
ใช่ไหม
อร่อยอ่ะ
แน่นอน
อืม รสชาติดี
โหแจ็คกี้ไม่โดนด่าละ
กบ
พอเผ็ดไปกินข้าวเยอะว่ะ
ทีแรกก็กลัวอ้วนนะ
พี่รักกินไม่ได้เลย
กบ
<laughs> ที่แรกกินไม่ได้เลย คืออะไรนี่พูดจริงหรือประชด
ไม่ใช่พี่
ประชดเลย
มันเผ็ดไม่ใช่ประชดมันจะไป
ก็เห็นไม่หยุดเลย <laughs> ซดเอา
แต่ปลาเขาก็เลิศนะ
ไม่คาวเลยพี่กินได้ปกติผมแบบปลาต้มนี่แบบโอ้โหเรื่องเยอะมาก นี่โอ้โหกินเฉยเลย
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
ผ่าน
ก็ผ่านแหละ
ข้าวต้มหัวนา
ร้านนี้ถือว่าผ่าน
อร่อย
และเป็นสไตล์ครับ
และแจ็คก็ผ่านด้วย
วันนี้โชคดี
โชคดีที่มาร้านอร่อยตอน 3 ทุ่ม
วันนี้โชคดี วันนี้เป็นที่นอนใหม่เฮ้ยนี่ที่ไม่เคย
ค่ำคืนนี
อ้ย่าร้องเพลงเวลากินข้าวมันคลำ
เพราะว่า
ขอที่ซุกหัวนอน
จะมาให้มันแบบ
เติมข้าวไหมคะพี่คะ
นั่นน่ะสิข้าวจะหมดถ้วยแล้วเนี่ย
มีข้าวสวยด้วยนะครับ
ข้าวสวยไม่ไหวมั้ง
ต้มดีกว่าเนาะ
อืม
เพิ่มข้าวต้มให้พี่เขาหน่อยค่ะ
ได้กลับไป
กลับก็ยังพอได้อยู่นะคะตอนนี้ก็ร่อยหรอลงไปเรื่อยๆแล้วนะคะ <laughs> ขายดีทุกอันเลยค่ะทุกเมนู
ข้าวต้มด้วยหนึ่งครับ
อุ้ย
พอมันเสร็จไปแล้วเนาะมันเลยแบบ
อร่อยใช่ไหมคะน้องๆอร่อยใช่ไหมคะอร่อยนะ
มันเลยไปตาม
คนนี้ไม่ต้องถามคนนี้เสื้อแดงเนี่ยโอ้โห กินเผ็ดไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เลยครับสมัยนี้
<laughs> โอ้ดูนะคะ
ไม่เลยไม่เคยพลาดสักเมนู
เสียหายมากมายค่ะ
ไม่กินเลย
เออเสร็จแล้วมันก็คนไม่กินเผ็ด
เอานั่นแหละนั่นแหละ
ไม่อร่อยเลยใช่ไหมคะแจ็คคะไม่อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยนะ
โอ้โห
อะไรก็ไม่รู้
อะไรเนี่ย
นี่อะไรก็ไม่รู้ดูสิ
โอ้สั่งเพิ่มให้น้องหน่อยสิโถสงสารดูสิซูบเชียวพุงเผาไม่มีเลย
โอ้โหมันร้อนแรง
นี่กินนี่คุ้มจริงๆนะคะกินไปเถอะค่ะถ้ากินอย่างนี้นะ
เขากินอร่อยอร่อยจริงนะ
เหงื่อแตกเหงื่อแตนนะ
พี่แจ็คเขากินอร่อยอร่อยมาก
กินเก่งนะกินเก่งกว่าคนอ้วนๆอย่างเรานะ
เรายังเนิบๆนะ
เรายังเนิบๆนะ
แล้ว เนิบ
แต่ไอ้คนผอมๆนี่โอ้โหสวยสวยสวยเลยนะคะ
เทศบาลตอนท้ายนะเก็บกวาด
ส่วนคนนี้ไม่อ้วนนะคะไม่อ้วนไม่อ้วนไม่อ้วน
ไม่
แต่เพิ่มไซส์กางเกงเรียบร้อย